มีโคตรก่อน อืม อันนี้ไม่รู้เขาทำกับอะไร เดี๋ยวลองกินแล้วก็บอก มีมะพร้าวแน่นอน สวัสดีครับทุกคน ทุกคนวันนี้ผมมาสายใต้นะครับ สายใต้ใหม่ที่นี่มีตลาดวันจันทร์นะครับ ผมได้ยินว่าวันจันทร์มีของกินเยอะมาก แล้วก็ผมคิดว่าผมจะไปหาอะไร ขนมแล้วก็อาหารไทยที่ผมยังไม่ลองในชีวิตแล้วก็ยังไม่กินนะครับ โอเค ผมถึงมาตรงนี้แล้วนะครับกำลังจะเข้าไปนะครับ ผมเห็นร้านพี่เขาย่างนกนะครับ สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ เอ่อพี่ครับ อันนี้ อยากได้นก ตัวหนึ่ง อยากลองกินตรงนี้
มีสามห้ามียี่ห้าเอาไหนจ๊ะ
เอ่ออันไหนอร่อยกว่า
มาลาแค่มันอร่อยเหมือนกันแต่ว่าแค่ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
เอ่อ
ตัวใหญ่จะเนื้อเยอะกว่าแค่นั้นเอง
เอาตัวเล็กก็ได้ เพราะว่า
โอเคครับผม
ผมอาจจะกินไม่หมด ผมมาตรงนี้นะถ้าหั่นหั่น
ตัดไหม เอาหัวไหม
ออกหัวออกหัวเลยครับ ออกเลยครับ
เอาออกเลยนะ
อ่าขาออก โอเค
ทำไมพูดไทยเก่งมากเลยอะ
อยู่ประเทศไทยนานมากแล้วครับ
กี่ปีครับผม
แปดสิบปีแล้วครับ พูดเล่นพูดเล่นได้เออผมจะกินตรงนี้เลยพี่
ครับผม
ผมจะลองชิมตรงนี้โอเค
อ่าได้เลยครับผม
อ่าขอตังค์นะ ครับผมครับ โอเคทุกคนเราได้นกแล้วนะครับ เราจะให้ดูทุกคนนะ อันนี้พี่เขาย่าง โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ โอเค เราจะลองชิมนะ ได้เลย โอเคทุกคนตรงนี้มาดู โอ้ อันนี้ผมเห็น ผมคิดว่าจะลองชิม ผมไม่ไม่เคยลองกิน วันนี้จะลองชิม ขาไก่ มีแค่ขาไก่ ขานก รสชาติแบบไหนอ่ะ รสชาติเหมือนผมกินนกทุกคน รสชาติ ผมจะอธิบายยังไงผมก็พูดไทยไม่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติเหมือนไก่ไก่นะ เหมือนเรากินไก่ย่าง รสชาติเหมือนกัน ก็อร่อยบอกได้นะอร่อย อืม ตัวแค่ยี่สิบห้าบาทนะ มีตัวใหญ่ด้วยแต่ ผมกลัวแบบผมกินไม่หมดแล้วก็เสียดายผมไม่อยากกิน อืม ก็ใส่ พริกพริกไทยด้วย เนี่ย อืมอืม จริงๆอร่อยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะเดินต่อแล้วก็หากินของเยอะๆเพราะว่าผมไม่อยากกินหมดเพราะว่าถ้ากินหมดแล้ว ผมจะกินเยอะๆไม่ได้โอเคปะ เอ่อ อันนี้อะไรครับ ขนมโป๊ก อยากได้ อันนี้มีข้าวโพดมีหลายใส่ใช่ไหมครับ อยากได้เซตเป็นเซต ใช่ครับรวมอยากได้รวม หนึ่งหนึ่งหนึ่งแบบนี้โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
มีต้นหอม
โอ้โห
ข้าวโพดแล้วก็กะทิ
โอเคขอบคุณครับ โอเคทุกคน เราเจอขนมอันนี้ขนมโบราณไหม
โบราณครับ
โอเคขอบคุณครับ
เป็นโคโคนัท
ครับ อันนี้เราเจอขนมโบราณอีกแล้วนะครับ เราจะลองชิมอันนี้ด้วยนะครับ โอเค โอ้โหได้เยอะมากทุกคน <laughs> ของถูกมากตลาดอันนี้ แล้วก็ทีนี้ก็มีขนมหวานเหมือนกัน แต่ไม่รู้ผมจะกินไวไหมเยอะขนาดนั้นอ่ะ โอเคเท่าไหร่ครับ โอเค ขอบคุณครับครับผม โอเคทุกคนเราจะชิมอันนี้นะครับ โอเค โอเค อันนี้ยังยังเย็นแล้วครับ โอเคทุกคนอันนี้ข้าวโพดใส่ข้าวโพด เราจะลองชิมใส่ข้าวโพดก่อน อืม
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก อร่อยแล้วก็หวานรสชาติหวานมะพร้าว อืม อันนี้มะพร้าวอย่างเดียว
ใช่ใช่
กะทิ อืม อร่อยมาก โลโก้ มีสมีสามแบบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเค ตัวนี้เรามี อืมต้นหอม อืม แล้วรสชาติเหมือนกันนะ รสชาติเหมือนกัน แค่ข้าวโพด แล้วก็ต้นหอมอันนี้ต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยแต่รสชาติเหมือนกัน โอเคขอบคุณครับพี่อร่อยมากอร่อยมาก โอ้ อันนี้แกง กะเพราผัด มีหลายอย่างทุกคนมีหลายอย่างมากๆเลยอ่ะ โอ้ป้า ป้าผมไม่อยากกินเลยนะครับ ของกินเยอะมากทุกคนของกินเยอะมากมากเลยอะ ก๋วยเตี๋ยว น้ำเปล่า
ลูกละห้าบาทเลยค่ะ ร้อนๆมีนะ
หมูเด้ง ผมอยากลอง ผมอยากลองเอ่อกุ้งเต้นกุ้งที่เล็กๆเต้นกุ้งไม่เต้นกูเต้นเอง <laughs> กุ้งกันนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะหาเจอถ้าหาเจอผมจะกินแน่ <coughs> คนเยอะมากทุกคน
ได้ประมาณยี่สิบ
ขนมหวาน ลองชิมอันนี้ไหมทุกคน <laughs> สปาลองเท้า ลองเท้ากินกับ ชาไทยอร่อยมาก ฟังนี้มีร้านอีกไหม อันนี้ร้านผมคิดว่าหมดแล้ว เราจะไปฟังนี้ดีกว่า โอ้ บัวลอยโอแมนขนมหวานอีกแล้ว ผมจะลองชิมขนมที่ผมจะเดินเจอผมจะไม่นั่งร้านแบบนี้แล้วก็กินนะครับทุกคน แต่ของกินเยอะมากนะ เยอะมากๆเลย มีคนนั่งตรงนี้ น้ำพริก
ข้าวขาหมูนั่งได้นะ
ข้าวขาหมู อันนี้ผมกินไม่ได้ครับ อืมกินอะไรดีนะ อืมอืม อืมอืม ทุกคน ของยังไม่เห็นอันที่ผมอยากลองของส่วนมากเห็นผมเคยลองกินไปแล้ว ผมหาของที่ ยังไม่ลองเลยนะครับ <coughs> ฝนก็อาจจะตก ตึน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 ของกิน มาเลยจริงๆแนะนำนะสายใต้ใหม่ โอเคทุกคนเราเจอขนมหวานอีกแล้วนะครับ เราจะลองชิมขนมหวานอันนี้นะครับ โอเค โอ้มีหลายแบบมาก สวัสดีครับ เอ่อ หกสิบ
อันนี้
อันนี้เลือกยังไงครับ
เออเขาเรียกอะไรนะ เลือกได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะสิบบาทค่ะ
เลือกอะไรก็ได้
ได้ได้ ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย หกชิ้น เยียบอันนี้เด็กกว่า
สิบบาทเลยนะจ๊ะดูก่อนได้นะพี่ทำเลยดูก่อนได้
อันนี้อันนี้อะไรครับ
ไข่เค็มลาวาค่ะ
ไข่ลาวะ
อันนี้ยี่สิบนะคะ พี่นอกนั้นสิบบาทค่ะ
อ๋อ อยากได้หวานวะ พี่อันนั้นอยากได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอยากได้ หนึ่งหนึ่งไหม
เลือกได้นะจ๊ะสิบบาทเลยค่ะ
อันนี้
ตัวเองรับอะไรไหมคะ
กี่ไม้แล้วครับ สาม สี่
ตัวเองรับอะไรไหมคะ
ครับ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ถ่ายครับนะ โอเคทุกคน โอเคเอาแค่นี้นะ
หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
โอเค หนึ่งร้อยสิบบาท ครับผมครับ ทุกคนมีขนมเยอะมากเลย
เฉพาะวันจันทร์ลูกที่นี่เฉพาะวัน
ขอบคุณครับ
มากนะคะ
ขอบคุณครับ ทุกคนเราได้ขนมหวานมากๆแล้วนะครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดยังไงเนี่ยโอเค โอ้ โอเคทุกคนได้ขนมหวานอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องกินอันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ผมต้องวิ่งประมาณสองชั่วโมงนะครับ เพราะว่ากินขนมหวานโอเคเราจะเริ่มจาก อันนี้นะโอ้โห อันนี้ไม่รู้เขาทำกับอะไรเดี๋ยวลองกินเราก็บอก มีมะพร้าวแน่นอน ข้างในมีไส้อะไรเราไม่รู้จักแต่รสชาติอร่อย อร่อยทุกคน อืมจะมีมะมะพร้าวแน่นอน แล้วก็มีแป้ง มะพร้าวแป้ง อืม ไม่รู้จักอะไรขนมไทยอร่อยแน่นอน เราจะอืม หมอนดอกไม้ด้วยนะครับทุกคน โอ้มีทองด้วยทุกคนเขาใส่ทองด้วยโอ้โห ขนมแพงที่สุดในโลกทุกคน อืม อันนี้ไม่หวานมากนะไม่หวานมาก อันนี้ก็ไม่รู้จักเป็นคืออะไรแต่อร่อย รสชาติอร่อยนุ่มๆอืม ถั่วเหลืองอร่อยทุกคนถั่วเหลืองอร่อย อืม ต่อไปโอ้ ดอกไม้
สวยมากเลยนะ
ใช่
ดอกอะไรนะ ดอกชบา
ดอกชบานะทุกคน โอเคจะลองชิมดอกวะลองกา อืม ทุกคน รสชาติเหมือนกันเลยอะ <laughs> แต่ผมชอบที่ ขนมประเทศเรานะถ้าขนมหวานจะหวานจิบหายเวลาเรากินเราก็เรานอนนะ มันจะเข้าปากเรา <laughs> หวานขนาดนั้น แต่อันนี้หวานพอดีมากเลยมาก ต่อไป
เขาเรียกว่า
พริกแดง
ลูกชุบ
อืม
ลูกชุบ
ลูกชุบ เออทุกคนต่อไปลูกชุบ โอ้ มันเปลี่ยนเนอะ อันนี้ข้างในมีถั่วข้างโน้นเหมือน เหมือนปลาซิกอ่ะ เออ
อ่าวุ้น
อืมวุ้นใช่ใช่อร่อย อันนี้ก็รสชาติเหมือนกัน โอ้ยทุกคนอันนี้แหละเขาโอ้ เขากับมะม่วง
เหนียวมะม่วง
อืม อร่อยทุกอย่างทุกคน อืม ผมรู้แล้วทำไมมีลูกค้าเยอะมากร้านอันนี้เพราะว่า อร่อยมาก โอเคทุกคน อันนี้ผมจะเก็บโลโก้กลับบ้านโลโก้กินตอนนี้ผมกำลังจะเดินโตแต่ตอนนี้ผมขนมโพแล้วเพราะว่าผมรู้สึกอิ่มแล้ว สวัสดีครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมจะเดินตลาดหมูสองทีนี้ของมีเยอะมากให้ดูหน่อยครับ ของเยอะมากยกให้ดูเพียงนิดหน่อย สวัสดีครับ <laughs> โอเค โอเคโอเค ครับครับมาเลยมาเลย โอเคถูกเอออ้วนมีตังค์ไหม <sighs> อันนี้สู้ให้หน่อย สวัสดีครับ
เอาอันใหญ่ก็ได้อันแข็ง ที่ธรรมดา อันใหญ่ๆอันใหญ่
อันนี้ อันนี้
อ่า
โอเค อันนี้ไม่เอาเราไม่เอา
คุณยายอันนั้นเขาใช้ทำอะไรคะไม้อันนั้นอะ ใช่ค่ะ เอาไว้ทำอะไร
อืม
แล้วอันนี้อะคะเอาทำอะไรได้บ้าง ขัดหน้า เอาเอาเอารังใหม่ด้วยก็ได้
จริงๆทุกคนเอ่อ เราไม่ใช้อันนี้แต่ เราอยากได้ยายแบบช่วยนิดหน่อยเราสู้ของอะ เท่าไหร่ครับ
นี่ด้วยค่ะอันนี้
อันนี้อันนี้ตัวใหญ่ด้วย จัสสิบ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณ โอเคทุกคนเราจะเดินต่อ จะดูมีของเยอะมากนะครับ จะเดินเรื่อยๆ อ้วน นี่ พี่เขา
ตอนนี้เรา
อืม ทุกคนมี รองเท้าด้วยมีหมวกด้วย มีของเยอะมากทุกคน มองเรื่อยเลยนะครับ ของเยอะมาก แล้วก็ดีนะวันนี้ไม่ฝนตกจริงๆเมื่อกี้ฝนตกนะประมาณ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนฝนตกอยู่หนึ่งชั่วโมงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งฝนตกตอนนี้หายแล้วแต่แดดยัง ยังไม่สะอาด มีทุกแบบนะ มีของทุกแบบนะครับมีรองเท้าแบบนี้เยอะมากเลยเห็นไหม อ่ามือสอง ราคาร้อยห้าสิบบาท มีหลายหลายราคา อันนี้ร้อยเดียว อันนั้นก็ร้อยเดียวเหมือนกัน อืม จะเดินเรื่อยเลยนะครับทุกคน โอเคทีนี้มี เพือก อ่า GoPro กล้อง อ๋ออันนี้ไม่ใช่สำหรับใครครับ ขอเลี้ยงเอง มีร้านขนมด้วย มีไฟด้วยมีหลายแบบมากทุกคนหลายแบบมากๆเลย มีหมวกด้วยมีหลายราคา มีของช้างด้วย อือฮึ ดูเรื่อยเลยทุกคนดูเรื่อยเลยของเยอะมาก นี่รองเท้าอีกแล้ว มีของลายและแบบมากเลย อืมมีหมอนมีปลอกหมอนทุกอย่าง โอ้ สภาสิบบาทผมไม่เคยเห็นถูกขนาดนั้นยี่สิบบาทก็มี อืมมี มีอันนี้ด้วยพัดลม มีนาฬิกาด้วย มีอันนี้ด้วย เอด้วย มีแกงเกงด้วย อืมตอนนี้ก็มี ถูกมากทุกอย่างถูกมากๆโอ้ไก่แปดสิบบาทโอ้ที่นี่เป็นอะไรครับ โอ้ของ
ข้างล่าง
ผมก็เข้าไปดูได้ไหม นะ ดูได้ไหม มีอะไร อือฮึ มา อืมของ พวกหูฟัง โอเคทุกคนผมคิดว่า ตลาดจบแล้ว โอ้แบบหมดแล้ว มีแค่นี้ ใช่เวลาทุกคนจะบางที่ผมก็ไม่ถ่ายเพราะว่า เออวิดีโอจะยาวมากแล้ว แต่เวลาทุกคนจะมาสายใต้ใหม่ วันจันทร์ โอ้ของเยอะมากแล้วก็ถูกมาก โอเค